สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Tik จะพาเพื่อนๆนะคะไปช้อปปิ้งอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะไปดูของขวัญคริสต์มาสกันนะคะ วันนี้นะคะ Tik จะพาเพื่อนๆนะคะเดินไปนะคะ เพราะว่าที่ที่เราจะไปอยู่ใกล้บ้านมากๆค่ะ เดินไปไม่ถึงสิบนาทีค่ะ เดินดูธรรมชาติสวยๆไปนะคะ อันนี้เป็นสนามหญ้าแถวๆหมู่บ้าน Tik นะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยคนจะเยอะมากเลยค่ะ คนจะมาเดินเล่นกัน ตรงนี้เขาก็จะมีสนามกีฬาด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาถูกมากนะคะ ของก็มีให้เลือกเยอะแยะของของขวัญแบบกิ๊บเก๋นะคะ ของเล่นสำหรับเด็กก็ถูกถูกดูสิคะ เนี่ยได้ตั้งหลายตัว ห้าปอนด์เก้าสิบเก้าเอง นี่ช็อกโกแลตเป็นรูปหมี น่ารักอ่ะ มีไว้กับมิลค์ช็อกโกแลตนะคะ
น่ารักคิวน่ารักอย่างเนี้ย
เนี่ยดูสิคะบิสกิต ดูเขาทำโหลออกมาได้แบบน่ารักมากๆเลย ดูแต่ละอันสิ เนี่ยเห็นไหมเนาะน่ารักอ่ะ
Do you wanna, do you wanna, do you wanna You're not having the Galaxy Truffle one?
นี่อันนี้ก็กิ๊บเก๋ อันนี้น้ำเชื่อมเป็นรสต่างๆที่เขาไว้ใส่ในกาแฟนะคะ จะบอกว่าอันนี้คือซอสพริกนะคะ แถวนี้นะคะก็จะเป็นพวกไวน์พวกเหล้าอะไรอย่างงี้ค่ะ เขาจะทำมาเป็น gift set นะคะ
Oh, Deb, what you
เนี่ยค่ะก็จะมีพวกเบียร์พวกเหล้าแล้วก็มีแก้วให้ทำมาเป็น gift set Tik ก็ว่า idea ดีนะคะ คือใครชอบอะไรก็ให้ไปเลยอันนี้เป็นวิสกี้กับแก้วเขานะคะ
No, my ไอ ดี
อันนี้ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะคะ มีไวน์ขวดเล็กๆขวดหนึ่งแล้วก็แก้วไวน์ให้ อันนี้เป็นพวก เทียนนะคะ เทียนหอมนะคะ มีใครเป็นเหมือน Tik ไหมคะ ชอบเทียนหอม เทียนหอมนี่ต้องมีที่บ้านต้องมีไว้ตลอดเลย เนี่ยเพื่อนๆดูอันนี้สิคะ อันนี้เป็นที่ครอบเก้าอี้นะคะ น่ารักอ่ะ แถวนี้ก็เอาใจคนที่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ จะเป็นพวก gift set นะคะสำหรับแฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนี่สิคะ อันนี้เป็นที่หนีบผมแบบอันเล็กๆสำหรับพกพา Tik ว่าเนี่ย ดีมากๆเลยเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แถวนี้เขาก็จะมีพวก ของขวัญคริสต์มาสนะคะสำหรับน้องหมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ขนาดพวกขนมปังนะคะ ก็ยังเป็นธีมคริสต์มาส เนี่ยของตกแต่งคริสต์มาสก็น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยว Tik จะไม่ซื้อตอนนี้นะคะ พวกตกแต่งคริสต์มาสเนี่ย Tik จะมาซื้อตอนลดนะคะ เพราะว่าตอนลดเนี่ยมันจะถูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ Tik ก็จะเก็บไว้นะคะ ก็มาใช้ตกแต่งในปีหน้านะคะ ค่ะ Tik ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Tik Monty มาดามนอกเมืองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ